คุณสมบัติของภาพถ่ายที่ดี คือการสามารถสื่ออารมณ์ออกมาให้กับผู้ชมสัมผัสถึงมันได้ ภาพบางภาพทำให้คุณรู้สึกอิ่มเอมซาบซึ้งกินใจ แต่ในทางตรงกันข้าม ภาพถ่ายบางภาพก็ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจ จนไปถึงรู้สึกสะพรึงกลัวกับสิ่งที่เห็นในภาพได้ ปรากฏการณ์หายากที่เรียกว่า Broken Speckle ที่เกิดจากเงาของตัวเองพาดผ่านไปบนเมฆหมอกบนยอดเขาสูงโดยมีสายรุ้งล้อมรอบค่ะ นี่คือแปรงสีฟันหรืออะไรกันแน่คะ ภาพถ่ายเก่าของปู่ของปู่ของทวดค่ะ ผู้มาเยือนที่ไม่คาดคิดถูกถ่ายได้โดยกล้องรักษาความปลอดภัยที่ประตูค่ะ นี่เป็นเพียงแค่ถังขยะธรรมดาที่ทำขึ้นมาและเรียกมันว่าโรเบิร์ต ร่องรอยบนหินก้อนนี้ทำให้ขนลุก นี่คือเชื้อราที่ติดเชื้อบนต้นจูนิเปอร์ สุนัขเหล่านี้มีโรคทางพันธุกรรมที่หายาก แต่ดูเหมือนพวกมันจะมีความสุขที่ถูกรับมาเลี้ยง พบสิ่งเหล่านี้ในป่า ซากของนกบนพื้น และดูเหมือนจะมีตุ๊กตาสีแดงบนต้นไม้ นี่คือมันฝรั่งที่ลักษณะคล้ายกับหูมนุษย์ เจ้าของบ้านที่ได้รับพริกหยวกที่ถูกเขียนว่าฉันเกลียดแกถูกโยนลงมาในปล่องไฟของเขา มีใครรู้บ้างว่านี่คืออะไร มีคนพบสิ่งนี้ใต้วอลเปเปอร์ในสถานรับเลี้ยงเด็กของลูกสาวของเธอ กองส้มที่ถูกปอกเปลือกออกหมดแล้วกองอยู่บนพื้นอย่างเป็นปริศนา นี่คืออ่างล้างหน้าที่ดูเหมือนกับประตูจากนรก กิ้งก่าตัวนี้เข้าไปในหน้าปัดบอกเวลาในเครื่องไมโครเวฟ ไม่รู้ว่ามันเข้าไปได้อย่างไร ใครบางคนถอดรองเท้าทิ้งเอาไว้หน้าประตู หลังจากที่พยายามเปิดประตูเข้ามาข้างใน ฉันเห็นสิ่งนี้ในช่องดิสนีย์ทีวี เก้าอี้ตัวนี้ตั้งอยู่โดดเดี่ยวกลางป่าแห่งหนึ่ง มันเป็นเก้าอี้ของใครกันแน่ คุณเคยลิ้มลองรสชาติม้าหรือไม่